สวัสดีครับวันนี้ร้าน Smart Tech Shop นะครับก็จะมานำเสนอแบตเตอรี่สำหรับรถกลุ่มที่เป็นสามล้อไฟฟ้านะจะมีมากมายหลายโวลต์ให้เลือกใช้นะครับตั้งแต่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ หกสิบ โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ หกสิบ โวลต์นี่ตระกูล หกสิบ โวลต์ทั้งหลาย เจ็ดสิบสอง โวลต์เราก็มีมากมายหลายไซส์ให้เลือกนะครับแล้วก็มีหลายทรงทั้งทรงที่เป็นกล่องพลาสติกนะครับอันนี้จะเป็นกล่องไซส์สำหรับขนาดเล็กหน่อยนะครับหรือว่าจะเป็น กล่องที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่สำหรับรถที่อาจจะเป็นรถสามล้อบรรทุกนะครับที่ต้องการวิ่งระยะไกลหรือว่าที่ต้องการบรรทุกของเยอะแล้วก็มีเป็นกล่องพลาสติกทรงตั้งแบบนี้แล้วก็เป็นกล่องสแตนเลสนะครับเป็นกล่องสแตนเลสหัวแอนเดอร์สันก็มีให้เลือกนะครับอ่าก็จะมีทั้ง หกสิบ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับมีให้เลือกมากมาย นะครับอันนี้เนี่ย เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตซึ่งมีความปลอดภัยสูงไม่ติดไฟแล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอาจสมมุติว่าเป็น หกสิบ โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์แต่ถ้าเทียบกับแบตตะกั่วกด สี่สิบห้า แอมป์แล้วเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าน้ำหนักน้อยกว่าแต่ว่าระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะไกลกว่าเพราะว่า สี่สิบห้า แอมป์อันนี้เนี่ยเวลาเราวัดความจุเนี่ยจะได้แอมป์ที่เต็มที่ สี่สิบห้า แอมป์ตามสเปคเลยจะไม่เหมือนแบตตะกั่วที่เวลาเราวัดเนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งอย่าง สี่สิบห้า แอมป์เนี่ยอาจจะวัดได้สักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า แอมป์เท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถตระกูลสามล้อนะครับสามล้อสามล้อใหญ่สามล้อเล็กนะครับยังไงก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะครับของทางร้านเราวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ